ตอนที่ 73 เจ้าชายแห่งดาวพายแอปเปิล
โฮนามิจัง สุขสันต์วันเกิด
เอโมจัง
ไม่ใช่เอมูจัง ฉันคือเจ้าชายแห่งดาวพายแอปเปิลต่างหาก ฉันมาเพื่อมอบของขวัญให้โฮนามิจังที่ทำงานอย่างหนัก
ขอบใจนะ แอปเปิ้ลพายรูปกุหลาบเหรอ สวยจัง เหมือนช่อดอกไม้เลย
กินให้อิ่มเลยนะ ไม่สิ กินให้อร่อยเลยนะพ่อครัวจะมาให้นะ
ได้เลย แต่ว่าทั้งสวยแล้วก็เยอะขนาดนี้ เจ้าชาย ฉันมีเพื่อนคนสำคัญมากมายบนดาวดวงนี้ ฉันอยากจะแบ่งให้ทุกคนได้กินจังเลย
ว้าวเขาเจอแฮะ
ถ้าอย่างนั้นทานให้อร่อยนะ เจ้าชายเพื่อนรัก
อ้าวอร่อยจังเลย
ตอนที่ 74 Birthday DJ Trio
เมโกะสุขสันต์วันเกิด
พวกเรา3คนจะเล่นดนตรีที่นี่ทั้งวันเพื่อให้คาเฟ่มีชีวิตชีวาละ
เย้
ขอบใจนะทั้งสามคน แต่ไม่ต้องห่างโหมขนาดนั้นก็ได้
ไม่ใช่แค่นั้นนะ อันกับโคฮาเนะก็จะทำขนมมาให้ด้วยนะ
จะ spoil ทำไมเล่า จะให้มันเป็นเซอร์ไพรส์นะ
อ้าวขอโทษที ก็แค่อยากให้เมโกะยิ้มน่ะ
โธ่ฉันไม่ได้เลย
หืม แปลกจังเลย ปกติจะต้องพูดทำไรเนี่ยไคโตะไม่ใช่เหรอ
งั้นเหรอ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะ วันนี้ก็ปล่อยจอยได้เต็มที่เลยนะ
ตอนที่ 75 คนตนเองทัศนคติในโรงเรียน นิโกะบังเอิญพบกับวิวิแบสคอตหลังจากงานเลิก
ที่โรงเรียนน่ะนะ มิสกิยอมทำทุกอย่างตามที่เขาขอเลย แต่ถึงอย่างนั้นมิสกิก็ทำได้เกรดดีจนฉันอิจฉาได้ล่ะ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ
สุดยอดเลย ไม่ชอบแบบนี้เลย โอเค พอแล้วฉันอายแล้ว รู้สึกเหมือนอาจารย์มาเยี่ยมบ้านเลยฮะ
เยี่ยมบ้านเหรอ จริงด้วยนะ
นั่นสินะ ดูท่าทุกคนจะเหนื่อยแล้วกลับกันดีกว่าเนอะโอเคไว้เจอกันนะ
เดี๋ยวสิมิสกิ
โทษทีนะ ใช่แล้วสามคนนี้มีประสบการณ์การเยี่ยมบ้านที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ถึงจะรู้สึกผิดแต่ก็เกือบไปแล้ว
พูดถึงการเยี่ยมบ้านเนี่ยคือตั้งแต่ป.1 ยันม.6 ตอนนี้นะก็ยังไม่เคยมีครูมาเยี่ยมบ้านผมจริงๆเลยนะก็ทุกคนมีประสบการณ์การเยี่ยมบ้านยังไงก็สามารถเล่าให้ฟังกันได้นะครับตอนที่ 76 พี่น้องที่เอาใจใส่ 12 พฤศจิกายนวันเกิดอากิโตะ
กลับมาแล้วครับ
กลับมาสักทีนะ ให้รอซะนานเลย แม่ซื้อชีสเค้กมาน่ะ กินไหม
กินสิ อยู่ไหน ตู้เย็นเหรอ
ระหว่างรอนายฉันก็วาดลวดลายบนกล่องให้ดูดีขึ้น พูดขอบใจแล้วก็รับไปได้เลย
ไม่อยากได้เลยนิด แต่ถ้าตอบไม่เอานี่ มีเรื่องแน่ งั้นตอบเอาตรงๆไปแล้วกัน ขอบใจ
อะไร เหมือนอยากจะพูดอะไรเลยนะ
พออ่านตอนนี้จบมันทำให้ผมนึกถึงตอนป.1 ป.2 เลยตอนนั้นจำได้ว่าพี่ได้โทรศัพท์มาใหม่แล้วผมก็ไปเขียน Happy Birthday ลงบนกล่องโทรศัพท์เลย <laughs> โดนด่าเลยทีนี้ตอนที่ 77 ห้องเรียนที่มีชีวิตชีวาเลนมายังสกูเซไกแล้ว
ได้ยินมาจากมิกุสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
นายมาหลังจากฉัน ดังนั้นเป็นรุ่นน้องสินะ
รุ่นน้องรุ่นน้องอะไรกัน
ก็ตามนั้นแหละ ดังนั้นต้องเรียกฉันว่ารุ่นพี่นะ
หัดทำตัวเป็นผู้ใหญ่เหมือนพวกมิกุซะบ้างสิ
พอรินกับเลนอยู่ด้วยกันก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลย อยากเห็นสองคนนี้แสดงร่วมกันแล้วล่ะ ขอให้พวกเขาดูเอ็ดกันดีไหมเนี่ย <laughs> อิจิกะจัง ดีใจเวลาได้คุยเรื่องนักร้องเสมือนตลอดเวลาเลยนะ
โหนะจัง ถ้าพูดถึงพายแอปเปิลก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
เอ๊ะ ไม่จริงสักหน่อย
ไม่รู้ตัวเหรอ
รินไม่แปลกใจหรอก แต่ทุกคนเป็นแบบนี้กันหมดเลยเหรอ
ตอนที่ 78 เพียงตัวตนปกติ โคฮาเนะ มิโนริ ฮารุกะ และอันออกไปเที่ยวด้วยกันครั้งแรก
พวกเธอคิดว่าไง
เธอคิดว่ายังไง
ว้ายสุดยอด สุดยอดมากเลยดูแตกต่างจากปกติมากๆ แต่ใครๆมองแล้วก็รู้เลยว่าคือฮารุกะจัง เพราะว่าออร่าที่ปล่อยออกมามันแรงกล้าจะทำให้ฉันตามค่ะ
มิโนริจัง ดูท่าจะตื่นเต้นมากเลย ชอบขนาดนั้นเลยเหรอแค่เห็นก็เขินแทนแล้วแฮะ
มิโนริพักหายใจก่อน นี่โคฮาเนะแล้วฉันล่ะเป็นไง
เท่มากเลยล่ะ อันจัง
จริงเหรอจริงเหรอ ขอบใจนะ เพิ่งเคยเห็นอันเป็นแบบนี้เลยนะเนี่ยเขินแทนเลยแฮะ
ถึงจะไม่ได้พูดยาวเท่ามิโนริ แต่ก็พิชิตใจอันไปได้แล้วนะ โคฮาเนะไม่ได้กล่าว เจอกันใหม่เสาร์หน้านะครับ ผมและทีมภาคขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย